เมื่อเช้ากูมาดูหมดเรื่อง
สวัสดีครับ
หมดท่าเลย
สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับ วันนี้ก็
โอ้โห
ลงสีนะ
ตายแล้ว
ลงเคลือบ นี่ก็จะลงสีจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่างสีนะครับ ช่างสีอ่า
มือใหม่อะครับ
ตั้งหี
จ้างมาจากญี่ปุ่นนะ
อืม
มาฝึกงานครับ ฝึกงานวันแรก พอแล้วพี่
อืมจ้างมาจากญี่ปุ่นเลยไงดีนะไม่ใช่พม่า
เก่านอกนี่
จ้างมาจากประเทศนอก
นี่มาฝึกงานครับ
อ๋อย้อย
พอแล้วพอแล้ว
ย้อยอะไรไหนไหม
ไม่ย้อยไม่ใช่ย้อยที่ไหนนะ สีไม่ได้ย้อยได้ง่ายๆนะ ถ้าไม่ได้ไกลขนาดนั้นแจ๋วนั่นแหละแบบนี้แหละ
นี่บอกไม่ได้ไง
พอพอพอแบบนี้แหละ
สีปากให้เท่ากันเลย
นี่แหละธรรมชาติ
ปากไม่เท่ากัน
อืมอืม
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อืม
ออกเขียวๆหน่อยๆอืมอืมสีมันยังไงไม่รู้เดี๋ยวเปลี่ยนสีใหม่มั้ง
นี่ดูนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร มันไม่เกี่ยวกัน เชื่อผมนี่แกไม่ต้องเชื่อใครแล้ว <laughs> นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละอ่ะพอ ประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยว สีปากอะ่ะ ถ้าเราทำถ้าเราไปเพ่งกับมันมากอะ่ะ มันจะไม่สวยนะ มันจะเยิ้มเลยนะ
อืม
เออมันจะเยิ้ม ถ้าเรายิ่งไปนั่นมันปุ๊บ มันจะกินขอบที่เรากับสีชมพูเลยอีกทีหนึ่ง
อืมใช่ใช่
อืม ใช่ไหม
อืม
อืม หนูลองมาแล้ว นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ใช่นะนั่นแหละ ถูกต้องเลยอย่างเงี้ย แบบนี้แหละครับ
อืม
ถ้าพี่ไปจี้นานๆปุ๊บทีเนี้ยมันไหลมาถึงกันเลยใช่ไหม
อืม
ข้างล่างอ่ะเออ
หา
ก็จะประมาณนี้นะครับ โทนก็จะเป็นโทนน้ำเงิน ขาวชมพูเหลืองนะครับ ชุดนี้อย่างละสามสิบตัวนะ อันนี้ก็ให้พี่เขามาช่วยทำนะครับ จ้างมาก็ลองงานด้วย ก็ผมก็จะดูเกตลอดนะครับ เพราะว่างานพวกนี้มันมันละไม่ได้ แม่แกไม่ว่าไงหรือเมื่อวาน
หึ
แม่แกโทรไปหาผมมาตอนตอนเย็นๆนะ
บ่นพี่
ว่ากลับบ้านมืดอะ
อืม
พอพอก็ทำไงได้เนาะกินเหล้าก็กลับบ้านมืด
การมืดทวงพี่อีกอ่ะ
ว่า
โอ้โหไม่จบสักทีไอ้ตังห้าร้อยตังก็สตังค์พี่นะ
จะตังอะไรห้าร้อย
ฮะ
จะตังอะไรห้าร้อย
พี่เอาไปทำรถให้พ่อพี่ไง
เออเดี๋ยวผมให้เลยเนี่ย ถ้าแกทำได้เนี่ย ผมไม่ต้องนั่นแล้วให้ห้าร้อยเลยเนี่ยหมดเนี่ย
พี่พี่เอาไปทำรถให้พ่อพี่ แล้วคราวนี้พี่ก็อ้างไปไงก็เขาไม่ถูกกันใช่ไหมล่ะ
เออ เออ
อืมไม่ถูกกันพี่ก็อ้างอืมคนน้องขาน
เออ
พี่เกียจโกหกเลยเว้ยก็เลย บอกแม่งตรงๆนะ
อืม
ผัวเก่าแกเนี่ยทำรถให้ผัวเก่าแกเนี่ยเฮ้ยอารมณ์ว่ะ
เอ้ยพัดลมเป็นไรดับวะเนี่ยอ่ะปลั๊กหลุดงี้เนี่ยไปหาถ้าลมมาพี่ก็หยุดพ่นก่อน ครับ เพราะว่าเราพ่นไปไม่ได้ใช่ไหม มันจะพาไปไปทั่วไงห่างๆนิดนึงเอออย่างนั้นแหละ นั่นแหละพวกนี้มันเร่งไม่ได้ไงเดี๋ยวเรามันรอดูช่างสีกันดีกว่านะครับ วันนี้ มันจะย้อนย้อนแสงหน่อยนะผมถ่ายพอดีพี่แกนั่งย้อนแสง นิดนึงอีกนิดนึงเอาละเออให้ให้มันแค่แสกตาแค่นั้นแหละก็สุดแล้ว <coughs> ยังเหลืออีกประมาณร้อยกว่าตัวได้นะครับ ชุดนี้นะ เพราะว่าผม อันนั้นให้แกหมดละ ยกหน้าที่ให้แกไปหมดละพอดีผมงานเยอะ <laughs> ทำไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ผมเคลือบเงาไว้นะ เงาวิกเลย นี่ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้ครับ กับงานทำสีกบไม้นะเดี๋ยวรอรอรอติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับว่าสีจะออกมาสวยไหมนะครับ พอดีแกมือใหม่ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ